After Yum มาแล้วค่ะ กินยำไหมคะ
บิลเกตได้กล่าวไว้ในปี 1996 ว่า Content is the king สำหรับแต๋งไม่ใช่ค่ะ Real Content ต่างหาก is the king บิลเกตไม่ได้ข่าวค่ะบิลแต๋งกล่าว แต๋งใช้ TikTok ในการร้องไห้ในการพูดคุยในการแชร์ประสบการณ์ มันคือโลกเดียวของแต๋งที่แต๋งมีอยู่ให้ได้เงินเยอะก็จริง แต่ไม่มีเวลากินไม่มีเวลาเที่ยวไม่มีเวลาใช้ชีวิตเหมือนชาวบ้าน 1 วัน 4 คลิป 10 ล้านวิวแต๋งได้มาแล้ว แต๋งยืนยันเสมอว่านอกกรอบไม่ผิดบนชีวิตออนไลน์ เพราะฉะนั้น I am what I am มันก็ยังย้ำเสมอว่าฉันเป็นฉันแบบนี้ฉันเป็นแบบนี้ แต่ยังเติมความรู้อยู่ตลอดเวลา เทรนด์มันเปลี่ยนไปตลอดเวลา โลกมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา ถ้าคุณย่ำอยู่กับที่ คุณจะกลายเป็นโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่ง แต่ถ้าคุณเดินไปกับเขา เดินนำตามเขา เดินก้าวตามเขา คุณจะเป็นผู้นำเทรนด์ และวันหนึ่งคุณจะชนะในสิ่งที่คุณต้องการ อันนี้คือเรื่องจริง ทำซ้ำๆทำซ้ำๆจนกลายเป็นนิสัย ทำมาจากนิสัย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 จนกลายเป็นสันดาน ให้มันเข้าไปอยู่ในลมหายใจแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณหวัง สู้ให้สุดทำให้สุด ลุยให้สุด ถ้าไม่สุดอย่าหยุดทำนะคะ แม่ค้าขายยำคนนี้เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณค่ะ แปะบนหน้าผากเหรอ เอาปืนมายิงคนนี้หน่อยค่ะ แซวเก่งนะเราอะ